ทำนายความฝันเกี่ยวกับนกทะเล คือนกทะเลในที่นี้นะคะ คือนกทะเลในที่นี้ก็คือว่าถ้าคุณฝันว่าคุณอะไปทะเลแล้วเจอนกทะเลอะพวกนกตัวเล็กหรือนกตัวใหญ่เนี่ยเป็นฝันที่ดีค่ะ ฝันเห็นนกเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเพื่อนเก่าค่ะ มีดวงจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ฝันเห็นนกทะเลนะคะ แปลว่า จะได้รับข่าวจากเพื่อนเก่า ฝันว่าฆ่านกทะเลเนี่ยแปลว่าจะโชคร้ายค่ะ อาจจะแบบมีเรื่องต้องเสียเงิน ฝันว่า ได้ยินเสียงนกทะเลร้องจะมีโชคดี ฝันเห็นนกทะเลจะได้รับข่าวที่ไม่คาดฝัน ฝันว่าเห็นนกทะเลบินมา แปลว่าจะได้รับข่าวจากเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ฝันเห็นรังนกทะเล รัง รังนกอะ ฝันเห็นพวกรังของนกทะเลเนี่ย แปลว่า จะได้โชคและพรอันประเสริฐ เอ่อ ฝันเห็นนกทะเลบินอยู่เหนือมหาสมุทรเนี่ย ในบางครั้งนะ อาจจะเกี่ยวกับว่าจะได้เพื่อนใหม่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ ฝันเห็นนกทะเลฝูงใหญ่บินนะคะ ก็อาจจะมี ข่าวดีเกี่ยวกับการแต่งงานครั้งใหม่ของท่าน ก็คือว่าฝันเห็นนกทะเลเนี่ยเหมือนกับว่ามีดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักครั้งใหม่ มีจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามา มีอะไรดีๆเข้ามาค่ะ เลขนำโชคนะคะ ศูนย์สอง ค่ะ ศูนย์สอง